สิบ อันดับ Youtuber ที่มีผู้ติดตามมากที่สุดกันครับ อันดับที่ สิบ วารัสแอนนิกิ เป็นช่อง YouTube สำหรับเด็กโดยมี สอง พี่น้อง วลาดิลัส วาเคสตอฟ อายุ แปด ขวบ และนิกิต้า วลาเดสลอฟ อายุ หก ขวบ ยูทูบเบอร์เด็กที่ทำเงินได้ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านต่อปี หนึ่งในคลิปวิดีโอที่ได้รับความนิยมมากที่สุดบน YouTube คือคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับเด็ก โดยช่องนี้จะมีการรีวิวของเล่น รวมถึงการทำกิจกรรมต่างๆ สำหรับเด็กๆ โดยช่อง YouTube ของพวกเขามีผู้ติดตามมากกว่า เก้าสิบ ล้าน Subscriber Zee Music Company เป็นช่อง YouTube Channel ของบริษัทเพลงสัญชาติอินเดีย ที่มีสำนักงานใหญ่อยู่ที่เมืองมุมไบ โดยคอนเทนต์ส่วนใหญ่จะเป็นเพลงอินเดียจากบอลิวูด รวมถึงยังมีผลงานศิลปินชาวอินเดียชื่อดังอีกมากมาย โดยใครที่ชื่นชอบหนังและเพลงอินเดียไม่ควรพลาดช่องนี้ ปัจจุบันช่องนี้มีผู้ติดตามอยู่ที่ แปดสิบสี่ ล้าน Subscriber